นะคะคุณเทย่าเองนะคะ
อ่ะ อ๋อเป็นขวัญใจหนุ่มๆเลยนะคือหน้าตาเขาบอกว่า
โอ้เทย่า
นี่ตอนจำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ยนะ ก็เหมือนยาย่าตอนนี้นะ
พี่
คือเป็น
น้องเนี่ยชอบเขามากเลยตอนไหนรู้ปะ
อ่ะ
ตอนนี้เขาเป็นนางเอก เอ็ม วี เพลงอยากหยุดเวลาไว้ให้เธออยู่กับฉันของลาฟี่แนนซี่
อย่าลอง อย่าร้องเลยลูก
ทันกันหรือเปล่าเขาเป็นนางเอก เอ็ม วี น่ารักมาก
ถามว่าดิฉันทันไหม ทันจ้า
เออเอาสิ
สวยนะ เป็นนางเอกเรื่องปริศนาด้วยเออเอาสิทันกันหรือเปล่า
นี่เอาสิเอาสิเล่นคู่พี่ติ๊กเล่นคู่พี่ติ๊ก
ก็เป็นนักแสดงสาวลูกครึ่งนะ บินไปบินมาใช่ไหมอยู่ระหว่างเมืองไทยกับอเมริกาอยู่บ่อยๆ ก็เลยบอกว่าไม่ค่อยได้เห็นผลงานเธอในช่วงนี้
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดค่ะคุณเทย่าเขาก็บินกลับมาเมืองไทยนะคะ แล้วก็นี่เลยมารับงานอีเวนต์เลยจ้างานนี้งานเดียวกับพี่หลุยกับพี่นุ่นเลยนะ
ค่ะ อืม อ๋อเหรอ
ไปด้วยกันงานเดียวกันเขาต้องทำผมทรงประมาณแบบนี้หรอ
อ่า
เราก็สงสัย คือเราสงสัยตั้งตอนพี่นุ่นแล้วแหละว่าทำไมต้องแบบให้พี่นุ่นตีโป่งขนาดนั้น
พังๆหรือเปล่านางอะไรหรือเปล่า
เออเป็นไปได้ว่าพังๆกันเองนะคะอ่ะพอบินกลับมาเมืองไทยแน่นอนเลยนะคะ ก็ต้องสาถามคุณเทย่าหน่อยถึงผลงาน แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยชีวิตเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อยค่ะคุณเทย่าค่ะ
กลับมาคราวนี้อยู่เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ กลับมาตอนนี้ได้ประมาณสองอาทิตย์แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะอยู่ประมาณอย่างน้อยเดือนเดือนครึ่งสองเดือนนะคะ
แล้วมีงาน
มีงานติดต่อ
มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกจะจะอยู่แค่สองอาทิตย์ แล้วก็งานเข้ามาเรื่อยๆก็เลย
สองอาทิตย์นี้งานเต็มแล้วเต็มแล้วหรือยัง
ต่อเรื่อยต่อเรื่อย ก็สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเต็มแล้วค่ะ
แฟนๆจะได้เห็นผลงานพวกละครหนังอะไรของเราเมื่อไหร่อะคะ
หนังคงปีหน้าค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังคุยอยู่ว่าจะกลับมาถ่าย ไม่รู้ว่าปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้าค่ะ
ก็คือปีหน้ามีให้ดูแน่นอน
เรื่องอะไรไม่บทเป็นไงลูก
ยังยังบอกไม่ได้ค่ะ
อ๋อ
เป็นแนวไหน
หนังเป็นเป็นเป็นหนังผีค่ะ
โอ้
ของค่ายอะไรพอบอกได้ไหม
บอกไม่ได้ค่ะ
ตอนนี้กำลังคุยรายละเอียดกัน
กำลังคุยแบบต้นๆเรื่องเลยค่ะ เหมือนเพิ่งได้คุยกันเมื่อสองสามวันที่แล้วเอง ก็ยังไม่ยังไม่สรุปว่าจะเล่นแน่นอนค่ะ ก็ยังคุยกันอยู่ว่าจะเล่นคู่กับใครหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างใครเป็นผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เห็น
ตื่นเต้นไหมครับเทย่าจะกลับมามีผลงานในไทยอีกครั้งหนึ่ง
ก็ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่กลับมา เพราะว่ายังไงไงก็อยากที่จะมีผลงานให้ทุกคนที่เมืองไทยดูเรื่อยๆอะค่ะ
ต้องมีค่ะแล้วผลงานที่นู่นมีให้เห็นบ้างหรือเปล่าเอ่ย
ผลงานที่อเมริกาก็มาเรื่อยๆค่ะ ถ่ายโฆษณา ถ่ายแบบเอ่อถ่ายซีรีส์ไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาปักหลักที่ไทยถาวร
ไทยถาวร
อ่า
<laughs> อ่าอันนั้นจะมาอยู่ที่เมืองไทยถามว่าอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วใจเทยอยู่ทั้งสองที่ เทยไม่แน่ใจว่าจะมีวันไหนที่สามารถอยู่ที่ที่ที่เดียวได้ เพราะว่าอยู่ที่นู่นก็คิดถึงที่นี่ อยู่ที่นี่ก็คิดถึงที่นู่น ก็คงต้องอย่างเงี้ยค่ะ กลับไปกลับมาเรื่อยๆ เรื่องหัวใจก็ดีอยู่ค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้คบใครซีเรียสมาก แต่ว่าก็ก็มีคนที่ดูใจอยู่
เอาเป็นคนนะ
เป็นคนอเมริกันค่ะ อยู่ที่นู่น
คบกันนานแล้วหรือยังคะ
คบกันก็ปีสองปีมั้งคะ
เป็นนักธุรกิจหรือว่าเขาทำงานด้านไหน
เขาทำงานด้านวงการเหมือนกันนะคะ
เออ
หรอเป็นผู้กำกับหรือว่าอะไร
เขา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 ชนะใจเราได้ยังไง
อ่า ในฐานะที่เทย่าอยู่ในวงการใช่ไหมคะก็คิดว่ามีความรู้สึกว่าต้องคบกับคนที่อยู่ในวงการเหมือนกันเพราะว่าเขาจะได้เข้าใจว่าบางทีเวลาเราไปทำงานแล้วเนี่ยเวลามันไม่ไม่ตรงเวลากับคนอื่นใช่ไหมคะไม่ใช่ว่าเขาออฟฟิศตอนเช้าแล้วก็กลับบ้านตอนเย็นเพราะว่าบางทีถ่ายก็แบบถ่ายหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าอะไรอย่างงี้บ้างบางทีต้องเดินทางบางทีไม่ได้เจอกันหลายเดือนอะไรอย่างงี้เขาก็ต้องเข้าใจว่า เขาก็อยู่ในวงการเหมือนกันเขาก็เลยเข้าใจว่าแบบงานของเทย่าก็เป็นอย่างนี้ แล้วเขาก็มีเขาก็มี passion ที่จะทำงานในวงการเหมือนกัน ก็เลยตรงเนี้ยค่ะ แล้วเขาเป็นคนเวลาทำงานก็ตั้งใจทำงาน เวลาไม่ทำงานแล้วจะจะเล่นจะอะไรเขาก็ก็ happy เหมือนกัน
เขารู้สึกห่วงเขาห่วงเราไหมคะ
เขาก็เขาก็ไม่ห่วงมากค่ะเขารู้ว่าเทย่าสามารถดูแลตัวเองได้ดีแล้วเทย่ากลับมาอยู่ที่นี่เทย่าก็อยู่คุณแม่
อ่า